กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีเมิดสมองสบอนเด้อ วันนี้พาครีมหน่อยออกมาหาเลาะท่งไฮ่ท่งนาสุกคนเอ้ย หาเลาะขุดจิหล่อ
ฮะ ขุดจิหล่อ
สบายดีป้าลุงเด้อลูก
ขุดจิหล่อเด้อ
สบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีป้าลุง
ไปยัง ลอย ระวังงัวเด้อลูก ลอยหาเลาะเบิ่งดูขัวจิหล่อ เห็นขัวจิหล่อแล้วฮ้องบอกแม่เด้อลูกเด้อ ขัวจิหล่อบ่เฮ้ย มีติ หาเบิ่งดีๆ เพราะว่าฝนตก มัน ควายมันสิแป จิหล่อกะมันออกนำแหละทุกคน เพราะว่ามันออกไปหาอันตายหั้นแหละเนาะทุกคน มันไข่แล้ว นี่เอาไหมลูก
ลูกใช่วะ
ขุดแล้วนะเลิกอะ
เอาลูกออก
ไม่ดีมันอ่อน
แม่
อีหยังลูก
เดือนนะ
กระเดือน
ขี้กระเดือน
ขี้กระเดือนอยู่ไหน
แม่นติ ขัวจิหล่อ คือฮูใหญ่แท้ ขุดคู่กบติ
กินร้อน
โอ้ ขี้กระเดือน ขี้กระเดือน
จิหล่อสิไปฮูใหญ่แท้ ไปลูกไป
อันขี้โดดเนาะ
ไปย่างนอนนำพ่อพุ้น <coughs> ยายนี่ก็ไปหากินตั้งแต่เช้านี่บ่ทันได้มาอยู่ทุกคน ขุดแล้วนะ โอ้ย ขุดแล้วก็ถมนั่นน่ะ เพิ่นสิมาเลือกคันนาคันนี้แหละ มาขุดนะเฮ้ยเอ้ย ลอยอย่าออก บังกล้องป้าลุงติ
เนี่ย คือให้แน่ กิน กิน แกให้แน่กิน
ทุกคน โอ้ละตัวแม่
อุ้ย แล้วคุณเห็นขี้โดดแล้ว
เอามาลูก แม่แกะให้นะ อย่างว่าต้นตาลสิล้มทับหัวแล้ว ง่าตาลสิล้ม อย่างว่ามดแดงในตีนนะลูก นี่ควายจิหล่อทุกคน มันให้ก็อ่อนใหม่ เด้ ผลหูมันไปทางเจ้า
เอาลูกเอา
เอาลูก
น้ำ
เอ้อ คือแท้ ไปคือแท้
ลงไว้อยู่นี่เด้อ
ก็เห็นยังอยู่ใน
หืม
เพื่อนบนเฮากายไปหาบ่
อืม
สอนบ่รู้บ่สอน
ภาษาไทย
<laughs>
ใส่อยู่ดอก
ก็มีแต่ตัวแม่วะ
เบิ่งเนี่ยมันสิออกตายแล้วเด้ มันสิออกมันไข่มันแล้วมันออกตายทุกคนเลย ไข่บ่แม่นจิหล่อ กระเดือน กระปูมันออกตายทุกคน รอคือ ครัวจิหล่อบ่ค่อยมีทุกคนเอ้ยทางหน้านี่ย่าง จนเมื่อยจนได้เห็นควยหนึ่ง ทางหลุมผู้มีทุกคน
แม่นไปเลย
เจ้าหาหูมันเป็นฮะ ลอยผอน
พูดหยัง
อืม
หล่อบ่
อืม
หล่อ
เสียฮะ
เอาลงเอา
ยาวหรอกยาว
เนี่ย เด่น ตื่นเนาะตัวแม่เจ้าช่องโตผู้เจ้า
ถึง เลย แม่ติ ทุกคนดำแท้
กิโล กิโล
นี่นะเฮ้ย นี่นะทุกคนมันหักกะขวดเป็นบ่ออยู่
อืม
ถ้าเบิ่งบ่ดีบ่ฮู้
คนเศร้าซ่อนก็เลยเนาะ
ว่าเนี่ยมันจิหล่อมันหลาแล้วโลกหัว
คนโตกเลยเนาะ
เนี่ย ตัวก็ตัวนี้
ตัวไหน
นี่ก็เนี่ย
ตัวนั้นก็แม่นี่บ่
แม่
อีหยังนี่
กิโล
แม่นติ ใครแต่มันตื้น
อยากจกติลูก
ได้แต่ตีนมันเฮ้ยโต ฮะ โคตรว่าอันนี้
น้ำอย่าหยบ ปีกายนี่เสียจนหมด
เจ๊
เอาหน่ะรู้แล้วบาน
กิโล
หึ
เอาอัน เนี่ยตัดหญ้าก็จะตึดเลยเขาเห็ดเป็น
บ่ปงคือเก่ามันตัดหญ้า มันต้องซับเงาซับอันหยังมันออก ซับหยังหางมันออก โอ้ยปีกายแห่งหลายแท้นี่ข่อยละซับออกมันจังบางส่ำนี้ เถียงนาบ่เพลง ปีกายนี่เฮาอยู่ ปีนี้บ่ได้เฮ็ดนาเขาอยู่ นี่นะแถวนี้เราปล่อยให้ควายกินบ่ นี่นะเรามันหาแล้ว นะทุกคน
ตัวกี่หลอกวะ
เออ เป็นบ่ออยู่ตัวนี้มันขวดไหม ลังฝนตกย่อไหมลูก
แม่นบ่จิโด
แม่น นั่นเด้
จิโด
เห็นแล้วบ่
มากินดิอ้าวไทย
ไหวเอาบ่ได้เด้ มันสิดีดมือ
บ่ค่ะ
เดี๋ยวไปบายมันดู ตัวใหญ่อยู่เนาะ
ระวัง
เอออย่าเฮ็ดมันลูกอย่ามัน
หาเบิ่งดีๆมันบ่ได้เห็นในดำดี มันเจาะใหม่
แม่นนี่นะตัว แม่มึงเห็นนี่นะ
เนี่ยทุกคนมีแต่จะเบาะจะเบาะอยู่ทุกคนเลย
เออมันออกมาให้หน้าเนาะบ่แม่นเนาะตัวไหนก็ได้
ขี้กระเดือน ขี้กระเดือน
จ้ะ
ก็นั่นนี่สิเป็นตัวผู้เนี่ย เพราะว่าได้
ตัวผู้ก็อย่างนะว่าแต่มันได้
แม่
ฮะ
เป็น
โอ้อะไรเก็บเป็นบ่ลูกบ่
เทิงอยู่เลย
เท่าไหร่ เขาเดียวลงทุกคนตัวแม่บ่
ตัวใหญ่โห
ตัวผู้
ตัวใหญ่
เขาเว้านี่นะเฮ้ยนี่ก็แมนเลยเฮ้ย ขวัญนี่ก็แมนเลย
งานแม่นแล้วมาเบิ่งดู ด่าเจ้าเองบ่ เอาเองน่ะระวังมันเด้อ
เสียหาก่อนคันแนวนี่นะเสียหาเอ้า
ผู้เก่ามันบ่
บ่โอ้ยใหม่มันนี่แหละ
แม่นบ่
หื
แม่นบ่
เรื่องแล้ว โอ้โห
แม่นบ่
จักเลยเฮ้ย พอสิหูมันสิแม่ สร้างเพื่อเฮียงกัน
ป้าทุกคนสามครัวเรียนบ่คอนว่ะมาลูกมา นี่ครัวหนึ่งทุกคนกำลังจะเบาะคือกัน นี่ครัวหนึ่งทุกคน
นะ ตื้นแห้งลี มันสิครบ เพราะมันครบมือเด้
มันสิดีดนั่นที่แหละ
โอ้ยมันสิครบลูก
มันดีดนะเจ็บกว่าหดครบนั่นน่ะ
บ่เฮ็ด มันตื้นแห้งลีเลย
เสียหาหูมันก่อนกว่าจังคูด
มันยุมากินเห็น
สามครัวเรียนติดไกลๆกันทุกคน
บ่ลูกเอา
โอ้คือแท้เหรอ เขาเดียวนะทุกคนเลย อย่างที่ต้น เฮ็ดอู้ใหม่นะทุกคนตัวมันบ่นใหม่
มันเริ่มตื้นแล้วเนาะ
มันเริ่มสิมืดเลยติมันสิเริ่มตื่นติ ย่อไม่ลูกตีนน่ะลูก ย่อตีนอีลอยน่ะ
ได้เห็นนั่น
มันยุบมากิมเห็น
น่ะไปใส่แล้ว
เด้น่ะหูมันลง
เมื่อกี้ยังเห็นโตม
นั่น
น่ะ สองโตพอดี
บ่แล้ว
อู้เห็นแล้วเห็นแล้ว เอามันไป เอา
เอาวะ
เยี่ยมเห็นเยี่ยมดู
จับ มันครบเด้อ ใส่ของลูก
เอาใส่คองลูกเอาใส่คอง โอ้ยลอยจับกิโลไปลูกไป มาควายต่อ บางครัวก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนเพราะมันบ่ทันขวดควยใหม่
เบิ้ง
เบิ่งลูกแม่
ใช่ลูกโอ้ยคือติเด้
ดู
เบิ่งอยู่ดอกเบิ่งอยู่ดอก
เบิ่งดู
โอ้คือดี เอาลูกฮะ
สิเบิ่ง
อ๋อตัวแม่
ควายนี่งามเลยทุกคน
คือตัวแม่เว้ย
ใช่บ่
ไปยิงคุดเอง
โอ้
ยิงสิคุด
เดี๋ยวสิขุดเองสิลูก โอ้ย ได้กินหย่อนหรือบ่ ให้พ่อขุดลูก ให้พ่อขุดอีร้อยถาเอาอันโตมัน
เราสิคุดดิลูก คุดลูก เราพอสิมาคุดเอง พอหาเราบ่กันนั่นไป
ผู้ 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 เอา เอาเอาเอา เอาเห็นแล้วบ่ฮูมันน่ะ เห็นแล้วบ่ฮูมันน่ะ หึ เห็นแล้วบ่ฮูจิรอน่ะ มาขุดมาขุดเฮ้ยมันตื่น ขุดเบิ้ง
ถึงอยู่
บางทีตอนตื่นถึงก็มี ขุดไปตามหูมันน่ะลูกขุดตามหูน่ะ <laughs> แค่นี้แต่ดินอ่อนเนาะคิมเนาะ อย่าจกลูกอย่าจก ขุดไปเรื่อยๆห้ามจก
เห็น
เอาหิบขุดขุดตามหูมันน่ะนะสิบ่เทิงจักเทื่อแหละ ขุด เสาะไปในนั้นเลยนะเออ ไปอีกเออ อีก ที่เทิงแหละอีก
โอ้แม่
มา
โหเฮ้ย ถึงให้อลีบ่จักนี่ <laughs>
เล่นน่ะ แม่นเยอะ
จ้า หีบขุดลูกขุดขุดทางอันนั้นมันออกนั่นอย่าขุดเสาะไปเนี่ยนะ
มา สิคุด แม่สิคุด
หืม
สิคุด
มันเลิกดุตัวนี้มันเลิก ได้ถ่ายขุดหูใหม่
บ่
สองตัวพอได้ สองตัวไป
เอาแต่แม่เอามาแม่
ฮะ
เอาแต่แม่
เอาได้มันตันเพิ่ง เหลือเด้มันแต่หัว ตัวใหญ่นะ
ชอบตัวบ่ สอนกันตัวนี้ทุกคน
บ่มันชอบ บ่ชอบกับสามชอบมันสองหู
เขาเอิ้นว่าสอน
พอแล้ว
ควยเดียว
ทำไมมันบ่เห็น
พ่อหรือบ่ลูก
เออ
ยังบ่เห็นนะ
มันบ่เห็น
จะได้เมื่อกี้ตัวแม่ตัวเธอ
ตัวเธอ
ก็บ่ได้ตัวแม่ก่อน
ตัวเธอตัวนี้เป็นตัวแม่บ่
บอกว่าคงบ่ได้ตัวแม่ก่อน
เอาลูกเอา
มันหูหนึ่งสอนกับมึงต้องมีตัวแม่กับตัวเธอหั่นแหละ โอ้งามเลยทุกคนเบิ่งนะ โอ้ปีเกี่ยงเนี่ยนี่นะตัวแม่เด้อทุกคน
นาที่เรา
โอ้คลิปหน่อยก็ปวดจะคุด
คิมเห็นแล้ว
เออไอ้ครีมเห็นว่าลูกบ่
เออ
เห็นจักฮู้ลูก
เออมี มาคิม
เดี๋ยวมัน10กว่าโตทุกคน
เห็นแล้วมีบ่
มี
เออ
แล้วทุกคนน้องมวยจะได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อทุกคนเลย
เด่น
เอ๊ะ
ขุดคราวเดียวหนึ่งเห็นเลยทุกคนทมได้ในคัน
มาคิมเห็นมีแล้ว
พบกันคลิปหน้าสบายด
เด่น ตัวแม่
มาคิมี เห็นมี